สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีชวด ในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย มันจะมีในเรื่องของการตัดสินใจของคุณนะกับข้อเสนอที่จะได้รับหรือโอกาสที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และอาจจะเป็นในเรื่องของการงานด้วย ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ไอ้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลดีหรือว่าส่งผลเสียให้กับคุณยังไงนะ เดี๋ยวผู้จัดจะพูดถึงในเรื่องของ การงานก่อน พลังงานของไพ่ เจ็ดถ้วยเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ ข้อเสนอโอกาสที่จะเข้ามายื่นให้กับคุณนะแล้วก็ ตัวแทนของคุณเนี่ยก็เป็นไพ่สองดาบที่กำลังนั่งอยู่ตรงเนี้ย กำลังคิดว่าจะเอายังไงดีจะตัดสินใจยังไงดีแต่ทีนี้ ถ้าดูโดยรวมจากหน้าไพ่เนี่ยก็มีไพ่หลายใบที่ บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันอาจจะมีผลเสีย ที่ตามมา หรือมีบางสิ่งที่ คุณคาดหวังเนี่ยนะมันอาจจะไปไม่รอดตลอดรอดฝั่งหรือว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะ โดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่6ดาบไพ่6เหรียญคุณก็ดูเอาแล้วกันว่าในเหตุการณ์เนี้ย ไพ่6เหรียญเนี่ย <coughs> คุณ จะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะในที่ทำงานแห่งนี้ คุณก็ดูว่าไพ่6เหรียญอีกฝั่งหนึ่งมี3เหรียญอีกฝั่งหนึ่งมี2นะตรงกลางเนี่ยมีใครเขากักเอาไว้หมายความว่าถ้าเกิดว่า คุณไปร่วมงานในที่ทำงานแห่งนี้ นะคุณก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรมมันจะมีในเรื่องของการเล่นพรรคเล่นพวกกันจนทำให้คุณเนี่ย ทนไม่ได้อยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ไม่ได้โดยเฉพาะ พลังงานของไพ่6ดาบเนี่ย ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าเข้าออกออก อยู่ตรงเนี้ยอยู่ได้ไม่นาน <coughs> อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้เราเนี่ยจะต้องระวัง แล้วคุณก็ดูไพ่เจ็ดถ้วยนะ ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นเขาก็จะพูดว่าโอ้โหอันนี้เป็น สิ่งที่คุณจะได้รับเป็นข้อเสนอที่จะเข้ามา ให้คุณเลือก แต่ทีนี้ว่า คุณก็ดูอ่ะมันมีแก้วแหวนเงินทองมีความสำเร็จนะมี ปราสาทในเทพนิยายนะปราสาทวิมานในเทพนิยายเป็นในเรื่องของความมั่นคงที่คุณมองหาที่เขาเอาเข้ามาล่อแต่ทีนี้ ในไพ่ใบเดียวกันเนี้ย มันก็มีงูมีสัตว์ประหลาดและมีอะไรที่มันคลุมเครืออยู่เนี่ยหมายถึงอาจจะเป็นเจตนาธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่ง หรือ อาจจะเป็น บางสิ่งที่มันเป็นเหมือนข้อแม้ข้อจำกัดอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ได้ที่เขาปกปิดเอาไว้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าข้อเสนอที่คุณได้รับเนี่ยมันก็อาจจะมีอันตรายบางอย่างเคลือบแฝง ทีนี้ไพ่บทสรุปเนี่ย มันเป็นไพ่The Chariot ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่ห้าเหรียญคุณก็ดูสภาพแล้วกันไพ่ห้าเหรียญเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้คุณอาจจะถูกแบ่งแยกไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่ได้รับการสนับสนุนนะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในที่ทำงานแห่งเนี้ย ไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่จริงใจถ้าเกิดว่าคุณไปเริ่มงานใหม่ในที่แห่งนี้ เพราะอะไรผู้จัดมองเห็นแหละว่า ช่วงเวลาเนี้ย คุณอาจจะมีงานที่ทำอยู่ในตอนนี้ซึ่งบางทีคุณอาจจะไม่แฮปปี้ก็ได้นะไม่ว่าจะด้วย เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้น ไพ่The Strength เนี่ยที่เป็นผู้หญิงพยายามที่แบบว่าจะ control ไอ้เจ้าสิงโตอันเนี้ยให้อยู่ในความควบคุมของเขาเนี่ยก็หมายถึงคุณจะต้องควบคุม ความต้องการของตัวคุณเองนะแล้วก็ ควบคุมสถานการณ์อันเนี้ยให้อยู่ ในความควบคุมของคุณ ที่บางทีในวันข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมี ปัญหาอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นให้คุณจะต้องรับมือนะกับสิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่คุณตัดสินใจ เนี่ยมันจะต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็ความอดทนเลยถ้า คุณเลือกตัดสินใจที่จะรับงานในที่แห่งใหม่นะ แล้วทีนี้ คุณก็มองเห็นคำตอบแล้วจากหน้าไพ่ที่ผู้จัดได้ พยายามอธิบายให้คุณได้มองเห็นภาพ แล้วส่วนพลังงานของไพ่สองไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ การมองหาการเริ่มต้นใหม่ที่บางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้งาน อันเนี้ยที่เขาเข้ามาเสนอนะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะปฏิเสธ มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าคุณ ควรที่จะรองานใหม่ที่จะเข้ามาดีกว่าหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยการที่คุณไปทำงานในที่แห่งนี้นะคุณเลือกตัดสินใจที่จะไปลองงานใหม่ คุณก็ยังต้องเตรียมที่จะต้องหาทางออกหาทางหนีทีไล่เอาไว้ หางานใหม่เสริมสำรองเอาไว้ด้วยเช่นกันนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่สองไม้เท้า นะแล้วส่วนในเรื่องของการที่ใครจะ มาชักชวนให้คุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะมันมีพลังงานของไพ่6เหรียญแล้วก็ไพ่7ดาบ ไพ่7ถ้วยอันนี้เนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าคนที่เขามาชักชวนคุณนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย หรือว่าจะเป็น เพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่ที่เขามองเห็นผลประโยชน์จากคุณนะ อันนี้บอกได้เลยว่าเขามองเห็นผลประโยชน์จากคุณแล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาอาจจะมองเห็นคุณเป็นเหยื่อด้วยก็ได้อันนี้นะผู้จัดไม่ใช่ว่าเป็นคนประเภทมองโลกในแง่ร้ายแต่ว่า ไพ่สองดาบเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย ฟังหูไว้หูนะแล้วอยากให้คุณเนี่ยมีสติในการตัดสินใจ แล้วไพ่สองดาบเนี่ยบอกให้เราได้รู้เลยว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณยังไม่ควรที่จะตัดสินใจอะไรในตอนนี้หรือ คุณจะต้องปิดหูปิดตาตัวเองกับสิ่งที่คุณเห็นนะหรือว่าสิ่งที่คุณได้ยินสิ่งที่ใครพยายามโน้มน้าวจิตใจคุณนะชักชวนให้คุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจไปร่วมงานกับเขาคุณคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่คุณอยากจะลองหรือเป็นคนที่คุณคิดว่าคุณไว้เนื้อเชื่อใจได้ แต่พอท้ายที่สุดเนี่ยการได้ร่วมงานกับคนคนนี้ได้ใกล้ชิด คุณก็จะเห็นแหละว่าพฤติกรรมธาตุแท้ของเขาเป็นคนแบบไหนนะก็เป็นแบบพลังงานของไพ่หกเหรียญแหละ ที่ ไม่มีความยุติธรรมและจะต้องเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงนะจะต้องเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เสมอจะไม่มีความเท่าเทียมในเหตุการณ์นี้ โดยเฉพาะมันมีพลังงานของไพ่เจ็ดดาบปรากฏขึ้นมาอันนี้ก็ต้องระวังเลยคนคนนี้ เป็นคนเก่งก็จริงนะเป็นคนที่ คนที่คุณไว้ใจนะเลือกให้เขามาทำงานหรือว่าคุณทำงานร่วมกับเขาเนี่ย ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่เจ็ด ดาบเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องคอย จับตาดูคนคนนี้ให้ดีเลยเพราะว่า ถ้าเขามีโอกาสเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะโกงคุณเขาไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์ ในหน้าที่โดยธรรมชาตินะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเฝ้าดูพฤติกรรมเขาอยู่หรืออะไรเงี้ย แล้วคุณก็ ระวังรอบคอบอันนี้เขาก็อาจจะไม่กล้าทำอะไรกับคุณนะ ก็ เหมือนกับว่าการที่คุณจะต้องลงทุนร่วมหุ้นกับคนคนนี้มันไม่ง่ายไงนะ แล้ว ไพ่ที่เป็น The Outcome เนี่ยเป็นไพ่บทสรุปเป็นไพ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเป็นไพ่5เหรียญ นะเป็นไพ่ The Chariot ที่เป็นไพ่กลับหัว หมายความว่าก่อนที่เขาจะมาชวนคุณก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอได้ร่วมงานกันแล้วนิสัยท่าทางพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งคุณก็จะได้เห็น ธาตุแท้ตัวตนของเขาเลยที่เหมือนกับว่า มันไปกันไม่ได้มันเข้ากันไม่ได้ เขาเป็นคนหัวดื้อ แล้วก็เขาก็คิดว่าเขาเนี่ย ถือไพ่เหนือกว่าคุณเขารู้มากกว่าคุณนะอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ถ้าช่วงเวลานี้ถ้าคุณหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงนะหรือไม่งั้นก็ คุณก็ต้องเตรียมใจนะกับการที่จะ เตรียมรับมือกับปัญหา <coughs> ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะ อันนั้นก็คือในเรื่องการ ลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครเนี่ยเพราะว่าไพ่5เหรียญนะมันก็ดูเหมือนกับว่า คุณจะเจอการกระทำที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจ เพราะอะไรเพราะคุณจริงใจกับคนคนนี้ให้ใจกับเขา แล้วก็เชื่อใจในเรื่องการเงินอะไรต่างๆแต่พอร่วมงานกันแล้ว คุณจะได้เห็นถึงความ เจ้าเล่ห์นะมีเล่ห์มีเหลี่ยม กับคุณคือเป็นอะไรที่ไม่ตรงอ่ะมันไม่เหมือนกับคนที่ <coughs> มองหาหุ้นส่วน มองหาเพื่อนร่วมงานที่จะมาทำอะไร ร่วมกันมีผลประโยชน์ร่วมกันอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลยแล้วผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความ สัมพันธ์กับใครในเรื่องการงานถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่ดีแล้วเนี่ยนะคุณก็ต้อง ควบคุม ความคิดแล้วก็ การกระทำของตัวคุณเองอะนะแล้วก็คือ พยายามอย่ามีนิสัยที่ว่าจะต้องเอาเปรียบกันนะคุณจะต้องยกเว้นกันบ้างนะในเหตุการณ์นี้เพื่ออะไร เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยได้ไปรอดนะในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ที่มีร่วมกัน และถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ ยื่นข้อเสนอให้กับคุณนะหรือว่าคุณอาจจะมองเห็นว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสใหม่เป็นที่หวังใหม่ของคุณก็ตามแต่ทีนี้ถ้ามันมีพลังงานของไพ่ The Lover อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า คุณอาจจะมีคนรักคู่ครองหรือว่าคบใครอยู่แล้วในช่วงเวลานี้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่ว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาก็ไม่ใช่ว่าจะดีไปกว่าคนเก่านะอันนี้ผู้จัดบอกไว้เลยถ้าคุณมีทางเลือกเลือกที่จะปฏิเสธเลือกที่จะแบบ แยก พาตัวเองออกมานะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของใครเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเขาเป็นพวกประเภทมองหาเหยื่อ นะแล้วก็เป็นพวกประเภทจับเสือมือเปล่า เป็นพวกหลอกใช้หลอกให้ความหวังเขาไม่ใช่คนจิตใจดีถึงแม้ว่า เขาอาจจะสร้างภาพทำเป็นว่าเขาเป็นคนที่ จิตใจดีเป็นนัก เป็นผู้ให้นะหรือแม้ว่าเขาจะอยู่ในฐานะที่มั่นคงในเรื่องการงานทรัพย์สินเงินทองแต่บอกได้เลยว่า เขาใช้สิ่งนี้เอาไว้ล่อให้คนเนี่ยมาติดกับดัก แล้วใครหลายคนที่ มองคนที่ภายนอกนะคุณรีบตัดสินใจสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปไม่รอดนั่นก็คือพลังงานของไพ่6ดาบ นะก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ในเรื่องของการตัดสินใจของคุณโดยเฉพาะ ไพ่5เหรียญเป็นไพ่บทสรุป แล้วก็ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ในอนาคต ที่บอกให้เราได้รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะไปไม่รอดนะ หรือมันอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า มีในเรื่องของ ความขัดแย้งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็น ฝ่ายที่ต้องอดทนหรือเป็นฝ่ายที่ต้องยอมเสียเปรียบ ต้องยอมปิดหูปิดตาตัวเองเพื่ออะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะได้ไปต่อ อันนี้ก็เช่นเดียวกันกับใครบางคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วมีทะเบียนสมรสมีภาระผูกพันมีลูกเต้ามี หนี้สินทรัพย์สินร่วมกันนะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนนั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับว่า ตอนเนี้ยเขาอยู่แค่ตัวแต่หัวใจเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ แต่มันไม่ใช่ในเรื่องของการที่ว่านอกใจ มันเป็นตัวแทนของใครบางคนที่นั่งรออยู่ตรงเนี้ยรอว่าเมื่อไหร่เขาจะได้จบ รอเมื่อไหร่เขาจะได้ออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะที่มันเป็นการ ทำร้ายจิตใจกัน ไม่ว่าจะด้วยคำพูดและก็การกระทำเพราะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Strength นะเป็นไพ่ ผู้หญิงที่ควบคุม สิงโตอยู่นะถ้าเกิดว่าผู้จัดต้องทายไพ่ใบนี้ไปในด้านลบนะเพราะว่าไพ่ที่อยู่โดยรอบมันทำให้ผู้จัดต้องทายไพ่ใบนี้ไปในด้านลบ นั่นก็คือ การกระทำของใครบางคนที่ปฏิบัติกับคนรักคู่ครองนะ แล้วทีนี้ไพ่7ถ้วยนะในอีกความหมายหนึ่งของ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงใครบางคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นไพ่สองดาบ ต้องพยายามอดทนกับสิ่งที่เขาได้เลือกแล้วนะแล้วมาตอนนี้เขาก็รู้แหละว่าเขาเนี่ยผิดพลาด พอผิดพลาดแล้วเป็นยังไงเขาก็จะต้องอดทนเพื่อให้ความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปต่อ เขาไม่อยากให้ครอบครัวเนี่ยต้องแตกแยก แล้วพลังงานของไพ่7ดาบเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่เขาก็ต้อง ซ่อนความรู้สึก นะแล้วเขาก็ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้เขาเนี่ยได้อยู่ตรงจุดนี้ ถึงแม้ว่าในความรู้สึก ของเขาเนี่ยนะมันบอบช้ำมันโดดเดี่ยวนะนั่นก็เป็นพลังงานของไพ่ The Hermit แล้วก็ <coughs> เป็นไพ่ ห้าเหรียญไพ่ห้าเหรียญเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คนรักคู่ครองที่เขาปฏิบัติต่อกันที่เขาเหมือนกับว่าด้อยค่ากัน กลายเป็นว่าคุณอยู่ตรงเนี้ยแค่ทำหน้าที่ของคุณนะหมดความรักหมดศรัทธาในกันและกันหรือบางทีก็อยู่ตรงเนี้ยทำหน้าที่ของคุณไปต่างคนต่างอยู่ อยู่ในบ้านเดียวกันก็พูดกันแทบจะไม่กี่คำนะนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Hermit ด้วย แล้วคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เป็นประเภท ผ่านโลกมามากมายนะแล้วเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำ ทำอะไรเขาก็ต้องแบบว่าตัดสินใจให้ดีนึกถึงผลดีผลเสียอันนี้ก็เป็นตัวแทนของไพ่ สองดาบเนี่ยใครบางคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย เป็นคนที่เสียสละ เป็นคนที่มีความอดทนนะอันนี้ผู้จัดก็ขอชื่นชม ในความอดทนของคุณในความเสียสละของคุณนะกับการที่คุณได้อยู่ตรงเนี้ย ทั้งที่คุณอยู่ตรงเนี้ย ด้วยความรู้สึกที่มันหมดหวังนะเพราะว่าอะไรอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้ให้ความร่วมมือแล้วเป็นประเภทบ้าอำนาจด้วยยิ่งเห็นอีกฝ่ายหนึ่งยอมเนี่ยก็ยิ่งได้ใจอันเนี้ยผู้จัดเข้าใจคุณเลยนะว่าคุณอยู่ในสภาพไหนในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ นะ ยังไงก็ขอให้คุณนะ อดทนแล้วพยายาม นึกถึงความสุขของคนส่วนรวมซึ่งผู้จัดก็รู้แหละว่า คุณก็มีความคิดแบบนี้อยู่แล้วในหัวสมองของคุณ ยังไงก็ผู้จัดก็เป็นกำลังใจให้คุณละกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะ ผู้จัดก็อยากให้คุณเนี่ยตรวจสอบความคิดแล้วก็การกระทำของตัวคุณเอง ที่ปฏิบัติต่อกันในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดว่าใครที่เขาดีที่เขาจริงใจกับคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองนะคุณก็ต้องยกเว้นเขาบ้างแล้วคุณก็ต้องคิดอะว่าเขาไม่สมควรที่จะได้รับการกระทำใน รูปแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ ต้องการเตือนสติคุณนะ แล้วผู้จัดก็ต้องทาย ไพ่ไปด้วยความซื่อสัตย์ไม่อวย แล้วก็อยากให้คุณนะมีสติตื่นรู้ รักษา คนดีๆ รักษา สิ่งที่มีค่าที่คุณมีอยู่ตอนนี้เอาไว้นะ อย่ามองเห็นกันเป็นของตายนะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ